นี่แหละมนุษย์เราเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่รักษากันให้ดีไล่กันไปตาย มึงไปตายซะไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีแม้จะพูดเล่นๆแต่คำพูดเนี่ยมันมี <coughs> ผลกระทบต่อจิตใจคนจิตใจคนนี่อ่อนไหวมากนะ คำพูดเนี่ยโดยเฉพาะกับญาติกับพี่กับน้องกับ คนที่เกี่ยวข้องกัน
จะโทษคนพูดฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ไม่ได้อีกใช่ไหม
เพราะว่าเป็นกรรมของเดิมของเขาอยู่แล้ว
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
เพราะเขาคิดได้อย่างนั้นเขาคิดได้ว่ากูตายแล้วทุกคนดีใจทุกคนพอใจทุกคนสบายคนพูดก็ได้สร้างกรรมทางวาจาไว้แต่ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องได้รับไปอยู่ที่ไหนก็ตามผลกรรมนี้ก็ยังจะติดตามไป พระเจ้าจึงสอนให้สำรวมกายวาจาใจให้ตั้งจิตเมตตาต่อกันและกันอยู่เสมอนะกายให้มีเมตตาวาจาก็ให้มีเมตตาอย่าไปพูดกระทบกระแทกเหยียดหยามดูหมิ่นพูด อะไร เหน็บแนมกัน กระทันกระแทกกระทันกัน พูดกันไปในด้านที่มันไม่ดีอะไรประเภทนี้ ไม่คือความรู้สึกของคนมันปรุงแต่งได้ทั้งดีและไม่ดีถ้ามันปรุงแต่งดีก็ยังโอเคดีแต่ถ้ามันปรุงแต่งที่ไม่ดีมันก็นำไปสู่ปรับจิตให้สู่ทางสายกลาง เขาด่ามา มึงจะไปตายก็ไปอย่างเงี้ย ก็จะไปตายตามเขาว่าก็ปรับจิตตัวเองเนี่ยตัวเราก็คือตัวเราเราจะไปตายทำไม อย่างเงี้ยเราเป็นเจ้าของตัวเราคนอื่นไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเรา พอมันคิดอย่างนี้ได้มันก็ไม่ฆ่าตัวตายก็หยุดกรรมที่เคยทำมา ที่เคยฆ่าตัวตายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ